สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ดวงความรักของชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 1 ถึง 16 พฤศจิกายน 2566 เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นหรือไม่แม่นยำก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาฟัง แล้วก็ขอให้ได้รับความสนุกสนานบันเทิง น้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกกันออกไป สิ่งใดที่หมอมุ้ยพูดแล้วไม่สบายใจก็ขออโหสิกรรมณที่นี้ด้วย คุณจะสามารถฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศีควบคู่กันไปได้เลยนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าความรัก 15 วันนี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นเช่นไร เอ้ย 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 ใครกำลังเจอเหตุการณ์สถานการณ์ในเรื่องของความหนักอกหนักใจความไม่สบายใจเข้ามาหรือเปล่าเนาะนะคะ ราศีพฤษภนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เมื่อกี้เห็นไพ่หงายออกมานะจ๊ะ <sighs> บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยโดนทิ้งไว้กลางทางอะไรหรือเปล่านะคะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยอยู่ดีๆก็แบบว่าโดนเทแบบไม่ได้ตั้งตัว หรืออยู่ดีๆก็แบบขึ้นคานเป็นโสดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ นะคะ หลายๆคนหลายๆรายรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันอยู่แต่ทำไมเธอไปโผล่ เป็น แฟนกับอีกคนในโลกโซเชียลอีกหนึ่งที่ มันดันเจอในสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันเนาะ ชาวราศีพฤษภนะ คนโสดนะคะ ถามว่าช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะยังไม่ได้ลงหลักปักฐาน หรือยังไม่ได้มีใครเป็นจริงเป็นจังในช่วงนี้ เรียกง่ายๆว่ายังมีโอกาสที่อยู่บนคานต่อไป อันนี้ ไม่ได้พูดให้แบบว่าเหนื่อยหนักใจนะ แต่ว่าขออ่านสถานการณ์ตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คนโสดมันรู้สึกว่าเฮ้ย คุยกันอยู่ดีๆ อย่างที่พูดเมื่อสักครู่เนาะ คุยกันอยู่ดีๆ แล้วไงเธอไปคุยกับคนอื่นหรือไปถ่ายรูปคู่กับคนอื่นลงโซเชียลในสถานะคล้ายๆเราหรือแบบไปรับรู้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกัน นะคะ มันจะเป็นได้ในหลายรูปแบบนะ จะเป็นในลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยคนโสดเนี่ย มีคนคุยอยู่ดีๆนะคะ แต่ว่ามารู้อีกทีว่าเฮ้ยเขาคนเนี้ย ก็คุยกับอีกคนหนึ่งเช่นกัน และอีกคนที่คุยเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ไหนเลย เป็นคนที่คุณก็รู้จักมักจี่ เป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา คุณก็เลยรู้สึกงงงวย แล้วก็เป็นในลักษณะของการที่แบบเซ็งๆเหมือนกันว่า เอ้า ไอ้คนนู้นก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเราคุยกับคนนี้อยู่อะ แล้วทำไมถึงมาคุย แล้วก็ไอ้คนที่เราคุยเนี่ยความ นิสัยก็ ไม่น่ารักเท่าไหร่นะ คุยกับเราอยู่ก็ไปคุยกับคนรู้จักของเราอีก เฮ้ยไงคุยควบคู่แบบเนี้ย แบบนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบรับรู้แล้วมันรู้สึกแป๊บในความคิด แป๊บในความรู้สึกแป๊บในจิตใจเลยว่าเฮ้ยเหมือนโดนหักหลังแบบ ซึ่งหน้าทั้งที่อาจจะสถานะของคุณทั้งคู่อาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกันหรอก แต่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยก็ คุยกับฉันอยู่ดีๆแล้วกลับกลายไปเปิดตัวคุยกับอีกคนหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนกับโดนแทงข้างหลังเนาะลักษณะคล้ายๆแบบนี้ค่ะมันถามว่ามันเจ็บไหมมันเฟลมากกว่าอาจจะยังไม่ได้เจ็บอะไรมากมายเพราะว่าเป็นในลักษณะของการเพิ่งคุยกันแต่มันเหมือนกับว่ามันเฟลอะคุณ บางทีบางครั้งเหมือนกับว่าคุณอยู่นิ่งๆนะคุณก็ยังไม่ได้แบบไปเจอหรือไปรู้ไปเห็นเองหรอกแต่แบบมีคนมาบอกว่าอ้าวเห็นเธอคุยกับ คนคนนี้อยู่ไม่ใช่หรอแล้วทำไมเขาไปคุยกับคนนั้นน่ะเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งของเราอะอะไรอย่างเงี้ยพอคุณได้รับข่าวสารมาหรือได้รับรู้มามันก็เลยรู้สึกแบบโอ้ยเจ็บแป๊บเจ็บจี๊ดที่ใจเลย ก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะคะกับสิ่งที่ได้รับมาดังนั้นถามว่าคนโสดช่วงเนี้ย ยังไม่ได้ลงเอยอะไรยังไงกับใครนะคะ ถึงตอนนี้คุณจะบอกว่าก็ไม่ได้มีใครเข้ามาถ้าคุณอยู่แบบนิ่งๆอยู่แบบเฉยๆอยู่แบบยังไม่มีใครช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังที่จะเจอคนเจ้าชู้คนหลายใจเข้ามาพูดคุยนะคะให้ระมัดระวังที่จะแบบเข้ามาทำให้รู้สึกดีแล้วก็จากไปแบบซึ่งๆหน้าด้วยเหมือนกันนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังด้วยเช่นกันนะจ๊ะคนโสดนะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะตัวคุณเนี่ย ถามว่า กำลังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีจะไปทิศทางไหนดีนะคะมันเหมือนกับว่าทุกวันนี้ที่อยู่เนี่ยอยู่หรือคุยกับความสัมพันธ์คนที่มันยังไม่มีสถานะให้กับคุณเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆแย่ลงนะ <laughs> มันเหมือนกับว่าจากที่แบบ ยังไงก็ได้ ไม่ต้องผูกพันกันก็ได้คุยกันแบบสนุกคุยกันแบบให้กำลังใจกันไป แต่พอเริ่มแบบว่ามีความรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นเนี่ย มันเริ่มจะไม่ใช่แล้ว มันเริ่มจะเป็นอะไรที่แบบเริ่มมีความหึงหวงกันเกิดขึ้นเริ่มที่จะแบบว่าเฮ้ยเธอห้ามคุยกับคนนั้นฉันห้ามคุยกับคนนี้นะคะจากที่แบบว่าเฮ้ยอยู่กันแบบอิสระอยู่กันแบบ ไม่มีกฎเกณฑ์นะคะอยู่กันแบบไม่มีข้อผูกมัดจนวันนี้มันเหมือนกับว่ามีความหึงหวงกันเกิดขึ้นเลยทำให้ เกิดการผิดอกผิดใจเกิดการเถียงกันแบบ ไร้ซึ่งเหตุผลกันทั้งคู่เลย นะคะ แล้วไงอะสถานการณ์มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะคะเถียงกันด้วยอารมณ์นั่นแหละพูดตรงๆนะคะเถียงกันด้วยอารมณ์จนบทสรุปแล้วเนี่ย ปิดเครื่องหนี ติดต่อกันไม่ได้ ความสัมพันธ์ก็ยืดเยื้อคาราคาซังบางท่านนะคะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็อยากที่จะติดต่อไปอยากที่จะคุยนะเพื่อให้มันจบๆอย่ามาค้างมาคาอะไรแบบนี้ยิ่งปิดเครื่องหนียิ่งไม่ตอบแชทตอบไลน์เนี่ยยิ่งเครียดนะคะเป็นสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยจะหักดิบแบบนี้เลยเหรอไม่ได้นะมันไม่แฟร์สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดแบบเป็นการปะทุกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันสำหรับใครที่กำลังแบบเฮ้ย จะอะไรยังไงแต่ไม่ต้องกังวลนะคะนับจากนี้ไปนะคะไม่เกิน 3 วันนะคะเดี๋ยวก็ติดต่อได้นะคะไม่เกิน3วันหลังจากนี้นะคะก็จะติดต่อได้แต่ว่าการติดต่อกลับมาครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นข่าวดีหรืออาจจะแบบไม่ได้เป็นอะไรที่แฮปปี้น่าฟังเท่าไหร่เนาะแต่มันเหมือนกับว่าก็จะได้รู้ไง ว่าจะจากกันแบบไหนถ้าจะจากกันไม่ดีก็ด่ากันไปเลยสาดเสียเทเสียไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ว่าบอกเลยว่า สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนการตกลงกันหรือการยื่นข้อเสนอกันต่างๆเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่ ทั้งสองฝ่ายต้องการนะคะจะไม่สามารถตกลงกันได้หรือการตกลงครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ มันยังมีการตะขิดตะขวงใจ นะคะสิ่งที่จะได้รับในเรื่องของความรู้สึกคือความไม่สบายใจ นะคะบางคู่นะคะจากกันทั้งๆที่แบบว่าเฮ้ยมันมีความโมโหปน ความ ความแค้นด้วยนะ ก็พยายามอย่าให้แบบว่ามันผูกใจเจ็บติดกันไปนานๆเนาะจะได้ ไม่ต้องแบบว่ามีอะไรไม่ดีต่อกัน เวลาจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่มันหรือไปเริ่มต้นอะไรกับใครมันจะได้สบายๆกันทั้งสองฝ่ายนะคะไพ่ขึ้นมาว่าอย่าผูกใจเจ็บอย่างเดียวนะ หรือถ้าตอนนี้ใครกำลังมีคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากลืมแต่บางทีบางครั้งเนี่ยมันแค้นมากกว่ารักหรือยังไงอย่างเงี้ยให้หมั่นนะคะ สวดมนต์ขอขมากรรมทุกวันทุกวันสวดมนต์นั่งสมาธิขอขมากรรมกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปเลยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะมันจะเป็นการผูกใจเจ็บผูกใจติดแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร ได้ดีได้ง่ายๆอีกหรือถ้าจิตเรายังแค้นเคืองเขานะคะมันก็อาจจะ เป็นพลังงานดึงดูดที่จะทำให้แบบว่าเจอคนในลักษณะเดิมๆเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดเข้ามาอีกอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเนาะนะคะดังนั้นก็คือลองวิธีแก้ปัญหาที่ Mormui พูดไปดูนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่อยู่แล้วนะช่วงนี้มันรู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่นักเลย นะคะมันเหมือนกับว่า มันอยู่ใกล้กันนิดนึงมันก็มีเรื่องที่แบบ ผิดหูอ่ะพูดนิดหน่อยมันก็ผิดหูผิดปากผิดคำ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นในลักษณะของการที่แบบทำไมช่วงนี้อยู่ด้วยกันแล้วเหม็นขี้หน้าคุยอะไรกันได้นิดหน่อยก็คุยกันแบบไม่ลงตัว นะคะเขาเรียกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าหรอสำหรับคนมีคู่ของชาวราศีพฤษภนะคะเขาบอกว่ามันคล้ายๆลิ้นกับฟันอันนี้มันเกินลิ้นกับฟันมันคล้ายๆในลักษณะของหมากับแมวที่แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่นิดอยู่หน่อยหรือพูดอะไรนิดหน่อยก็เถียงกันละ อะไรนิดหน่อยก็ขุดเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่เคยทะเลาะกันแรงๆเนี่ยมาเป็นปัญหาหรือถ้าใครนะคะช่วงนี้ความรักของชาวราศีพฤษภที่อยู่ร่วมกันแล้วมีลูกติดนะไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังเลยที่จะทะเลาะกันเพราะว่าภาระหรือการฝังใจเกี่ยวกับพ่อแม่เด็กในอดีตเข้ามาโยงเกี่ยวกับความหึงหวงแล้วก็ผ่านไปทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องของเด็กค่ะ โดยเฉพาะพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรต่างๆนะคะที่มีลูกติดแล้วมาอยู่กับครอบครัวใหม่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเลยนะจ๊ะที่จะเป็นปัญหานะคะเป็นปัญหาในลักษณะสมมุติ พ่อแม่เด็กเนี่ยเขาโทรมา ไม่รู้ว่าเป็นบุคคลฝ่ายหญิงฝ่ายชาย คือ แฟนเก่าของแฟนเราเนี่ยโทรมาเพื่อที่จะถามไถ่เกี่ยวกับลูกเต้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณ กลายเป็นทะเลาะและ กลายเป็นหึงหวงและ ประมาณว่าจะถามอะไรนักหนา ประมาณว่าโทรมาจังเลย ประมาณว่าให้ลูกคุยก็ได้ คุณก็ไม่ต้องคุยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยคุณนะคะ ก็เนี่ยมันจะแบบ ปัญหามาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะต้องแบบมาผิดอกผิดใจทะเลาะกัน จนทำให้แบบว่าคุยอะไรนิดคุยอะไรหน่อยก็โยงเรื่องเก่าเข้ามาแล้ว นะคะ มันเหมือนกับว่า ทดลองเอาลูกมาอยู่หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นปัญหา การแก้ปัญหาก็คือช่วงนี้ถามว่ายังไง ลูกเราก็ลูกเราเนาะ บางทีลูกเขาก็ลูกเขา เพราะว่าคุณอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภหรือแฟนของชาวราศีพฤษภมาฟังอยู่ นะคะ ลองแบบ ปล่อยวางอะ เพราะว่าสายใยของความผูกพันเกี่ยวกับพ่อลูกแม่ลูกมันตัดกันไม่ได้อยู่แล้ว อยากให้คุณปล่อยวาง แล้วให้คุณคิดว่าเฮ้ยการที่เขารักลูกเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้รักคุณน้อยลงเลยนะ บางทีบางครั้งคุณก็คิดเองเออเองนะว่าเอาลูกมาเลี้ยงแล้วก็แบบว่ารักเราน้อยลง หรือว่าเอาลูกมาเลี้ยงแล้วก็คนเก่าโทรมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทำให้กลายเป็นว่าตัวคุณนั่นแหละไม่คุยกับแฟน แบบนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะไพ่ขึ้นมาว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคนที่มีคู่ของชาวราศีพฤษภก็คือปัญหาเนี่ยมันมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆมันอยู่ที่ใจของคุณน่ะว่าคุณเนี่ยทำใจยอมรับไม่ได้ นะลองปล่อยวางนะคะแล้วลองที่แบบว่าอย่าเอาความรู้สึกตัวเอง ในการคิดลบต่างๆเนี่ยมาเป็นเหตุผลใหญ่ที่จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมันจะต้องจบลงหรือเลิกลานะ มองว่าถามว่าปรับตัวกันได้ไหม จริงๆแล้วมันก็ยังพอมีโอกาสปรับตัวกันได้นะคะอยู่ที่ใจเลยลองแบบ อารมณ์ดีๆอารมณ์เย็นๆแล้วก็มาคุยกันด้วยเหตุและผลมาคุยกันด้วยความรักหรือเอาความรู้สึกเหมือนตอนที่แบบเริ่มรักกันใหม่ๆเนี่ยมาคุยกันนะคะไพ่ขึ้นมาว่า อาจจะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเนาะนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ผ่านพ้นทุกๆอุปสรรคปัญหาที่เจอนะคะ15วันนี้นะคะมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกเหนื่อยใจหนักใจท้อใจไม่สบายใจนะคะแต่เชื่อว่ามันต้องผ่านไปได้แน่นอนนะคะโอเคถ้าท่านใดชื่นชอบในเรื่องของคำทำนายก็ฝากกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะส่วนท่านใดที่ต้องการที่จะสนับสนุนหมอมุ้ยนะคะก็กดหัวใจด้านล่างแล้วก็กดปุ่ม Super Thanks นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนนะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย